สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาทำการเปิดกล่องที่ 2 กันนะ ในตัวของ Fortune Shop นะครับผม กล่องที่ 2 ที่เราจะมาเปิดวันนี้นะ ก็คือตัวของ นี่นะครับ Rite Chest Flame นะ เป็นชิกิกามิชาดนะครับผม ก็คือเป็นเศษตัวละคร นะครับผมก็น่าจะเป็น SSR อย่างเดียวนะ ที่จริงปกติผมก็จะไปเปิดตัวของดารุมะนะครับผม แต่ว่าตัวของดารุมะเนี่ยเราจะได้ตัว Grand Prize เนี่ยเป็นตัวG5 นะครับผมเกรด 5 ดารุมะขาวนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็อยากได้ยันนะ ก็เลย5ใบก็จะเปิดยันก่อนละกันนะครับผมสำหรับรอบนี้นะ โอเคนะครับผมก็ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไปนะครับผมครับเปิด200กล่องก็ต้องใช้5ล้านคะแนนนะครับผมเพื่อ5ล้านใบพัดนะ เพื่อมาเปิดตัวของ กล่องหนึ่งกล่องให้หมดนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะเราไปเปิด20กล่องแรกเลยดีกว่านะครับผมไป let's go 20กล่องเรามาดูว่าเราจะได้ Grand Prize หรือเปล่านะ โยโตฮิเมะ โอโรจินะไม่มี SSR ตัวใหม่มีแต่ตัวเก่าทั้งนั้นเลยนะครับผม นะ20ไปขอ Grand Prize ได้ไหมอิบารากิโดจินะครับผมโอเทงู Grand Prize Grand Prize Grand Prize ไม่มีนะโฮคุโชสุนะครับผม อุงไกเคียวอิจิโมกุเรนชิชิโอะนะครับผมอาโอนดนและก็โอทาเกมารุนะมีแต่ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมาอีก20นะครับผมขอยัน5ใบมา เมงเลกิ คางูยะ ชิดานุยนะครับผมไม่มียันเลยนะ มาต่อไป อุ้ยอันนี้จะบอกว่าคือ โอทาเกมารุ เอ็นมะ อ๋อ ยูกิแล้วก็ฮานะนะครับผมมา ครึ่งทางแล้วนะจะไม่ออกยันฟ้าหน่อยเหรอ เอ็นมุซุบินะ แล้วก็คังุยะนะครับผมเมงเรกินะ มีทาคิยะชะได้เรียวเมงด้วยแฮะ ได้เคชิยะฮิเมะนะครับผมแล้วก็ยูกิแล้วก็เรียวเมงโบต นะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลว่า ยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวไปให้อาหารมันเนี่ยแหละ ไอบิวน่าจะไปดูแล้วมั้ง มันตอนอัดอยู่เนี่ย ฉีดไปแล้ว แค่นั้นแหละ โอเคครับมาต่อกันนะ อ่ะ120กล่องเลยนะใบฟ้ายังไม่ออกมาเลยนะ เปิดมาเค็มเลยครับ ชิรานุอิเอ็นมะนะโอเทงโง ซึซึกะโกเซนนะใบฟ้าไม่มีเลยทำไมไม่มีใบฟ้าเลย เศร้าใจ ซูซาบิ2ตัว ยูกิชิชิโอะนะแล้วก็ยามาคาเสะ2ตัวนะฮะ โอ้ไม่มีใบฟ้าเลยแฮะไม่มีเลยจริงๆสงสัยได้อันสุดท้ายแน่นอนเลย ไม่ รีบมาเปิดเพื่อของใบฟ้าเลยเนี่ย องไกเคียวนะทาคิยะไซฮิเมะเช่นเดิมอิบารากิโดจินะครับผมไม่ได้เศษใหม่ๆเลยนะเนี่ยโอทาเกมารุแล้วก็มิเกสึนะครับผม นะอีก2รอบสุดท้าย ไม่มีใบฟ้าอีกแล้วเหรอ โอเทงโงมิเกสึอิบารากิโดจินะครับผมอิชิโบคุเรนเอ็นมะ อาโออันดนนะ ไม่ได้ตัวใหม่ๆเลย ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยมาอันสุดท้ายแล้วครั้งนี้ได้ใบฟ้าแน่นอนนะครับผม5ใบ เนี่ยเพิ่งจะออกนะแล้วก็ได้เคนนาระนะซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม หมายถึงว่า ใหม่ล่าสุดใน ID นะ ใหม่ล่าสุดที่ตั้งแต่เปิดหาเศษมาเนี่ยตัวคินาระนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ออกมาแบบเวลาน้อยที่สุดแล้วนะถ้าเกิดนับเนี่ย มีคินาระแล้วก็อ้าวคิโดมารุนะ ก็ยันฟ้า5ใบนะครับผมยุกิ เอมา2นะครับผมรออาราคาวะ เมงเนกิแล้วก็อิบารากิโดจินะครับผมฮานะแล้วก็โอโรจิ ผมคิโดมารุนะครับผม โอเคก็ตอนนี้เราเหลือแค่ตัวของ โซนะครับผมแล้วก็ตัวของ ชาดนะครับผมดารุมาชาดนะก็เดี๋ยวผมจะเปิดดารุมาชาดอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนี้นะก็ไม่รู้จะเก็บแต้มทันหรือเปล่าแต่น่าจะทันนะเพราะว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างยาวนะครับผม โอเคก็ สำหรับ ตัวของคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะก็สรุปนะครับผม200กล่องนะได้ใบฟ้า5ใบแค่ครั้งเดียวนะครับผมเป็นครั้งการันตีนั่นเองนะเกลือจริงๆเลยนะครับ ID นี้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
いいえ、こちらこそ感謝しています。